ไอ้มาว่ะไอ้เหี้ย
ย่าหมาขี้เลือนนี่ว่ะ
มาวะ
เอาแค่ท็
ร้านแล้วมัน
เฮ้ยเล่นไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อปเอาแค่ท็อป แล้ว
เล่นไงอ่ะกดอะไรอ่ะ
แล้วมัน หันมองหน้า
เฮ้ย
กดโอ้ยวิ่งเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเฮ้ยอะไรเล่นไงเล่นไง
บังคับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเล่นไง
โอ้โห วง
อ๋อกด spacebar กด spacebar กด spacebar โอ้ยกูวิ่งแล้ว
ตลอดขึ้นหรอหรืออะไร
มันมีแบบมันพุ่งเหรอ
ไม่น่า
เฮ้ยเหี้ยกูโดนบล็อกไอ้เหี้ยกูโดนบล็อกไอ้สัตว์คิดว่ามึงจะวิ่งมึงคิดว่ามึงจะวิ่งแซงกูเหรอไอ้สัตว์
กูอยู่หลังเลยตอนเนี้ย ไอ้ว่าที่เท่าไหร่วะ
ตามกูอยู่
ที่สาม
มันไปที่สามได้ยังไงวะ
อ๋อถ้ามันกดเป๊ะๆมันจะได้เรื่อยๆเหรอ
มึงกดตรงไหนวะ
เนี่ยกูตอนนี้กูเหมือนแบบกูติด speed boost ขึ้นมาแบบ
มึงกดไงทำไมกูไม่เห็นกดได้เลยเอาเฮ้ยมันไปไหนกันแล้ว
แล้วมัน อันนั้นน่าจะเป็น skill ตัวหรือเปล่า skill ตัวหรือเปล่า
แล้วทำไมกูไม่เห็นมีเลยเลย no no กูที่เท่าไหร่
อ่าใครที่หนึ่ง
กูที่สามนะ
อ่า
กูที่สองจากข้างล่างอ่ะโอ้มันกดเรากด space bar รัวๆดิ
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ย
โอ้มึงดูกูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากลัวเรากลัว
ขึ้นมาละ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ตึบตึบตึบ
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
เออนั่นแหละว่า
ไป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 เอาหมดเลยเฮียไอสัตว์เอ้ยโอ
ไม่มีความเข้า
โอ้ที่สาม
้ย
ใจเหี้ยอะไร
ว่ะ
เฮีย
มาเลย
โอ้ไม่จริง
กูแต ก
กูฉีกมันขนาดนั้นมันยังตามกูมาได้อีกไอ้เหี้ยเอสเนี่ย
เฮ้ยกูได้ B อ้าว C นี่มาเพื่อได้อย่างอื่นบ้างอะน้อง เฮ้ยกูได้ S กูได้ S แล้วดูลาเมเตะไหม โอ้กดไม่ทันกูเป็นตัวอะไรเนี่ยกูเป็นดูลาเมเตะอะ
ดูแต่ไม่เต้คือเหี้ยอะไร
โดลันดูลามาเตะตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์กูได้ S เลยแค่นั้นแหละไม่ได้ไม่ได้ต้องปล่อยต้องปล่อยต้องปล่อยวะต้องปล่อยมึงคิดว่ามึงจะตามหนีกูทันหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เด็กเฮียกูตามมึง
นี่มันต้องเว้นประโยคด้วย
อยู่ไอ้เฮียนี่อยู่ข้างหน้ากูหรอ
ต้องเว้นคำเหรอ
โอ้ยเยี่ยหมดว่ะน้อง
โอ้ดูราเมนเต้มันก็ไม่เท่าไหร่ได้ว่ะ
ที่สามอ่ะมึง predict กูเลยมึง predict กูได้เลยไอ้เฮียแย่แล้ววะน้องบล็อกที่นี่ได้ปะที่บล็อกไม่ได้วะ
เนี่ยเอาดิเนี่ยไอ้ jungle pocket เนี่ยโอ้มันจะถึงเส้นชัยแล้วข้างหน้า
ไม่ได้มัน stamina กูหมด
มึง
ไอ้สัตว์กดว่าเหมือนกัน
เออ
มาดิมาดิ
อ้าวทำไมไม่เป็นไฟแล้วทำไมให้เป็นไฟวะ
โอ้มันวงมันอย่างแคบยี่โฟกมันจะมีวงเว้ยวงแม่งอยู่เกือบข้างในสุดอ่ะอุ้ย
วงใช่ไหมแล้วมึงต้องกดให้ตรงวงปะมันเล่นอย่างนั้นปะ
ปล่อยวงเลยวะ
เกือบแล้วว่าเกือบที่หนึ่งอ่ะ